แม่แพ้วหยอดคำหวานใส่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง เปิดโอกาสให้มาจีบใหม่
อืม
เกิดอีหยังขึ้นสาวกุ๊ก
เนาะ
เฮาก็ได้เห็นโมเมนต์ช่วงนี้นะครับผมก็คือล่าสุด
ใช่
EP ไลฟ์สด EP แรกของทางโตเกียวมิวสิก
โตเกียวไร โตเกียวมิวสิก
ป๊า ดถล่มทลายสร้างประวัติการณ์ปรากฏการณ์ใหม่ของวงการ
ปรากฏการณ์แมน
มีคนซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเบิงไลฟ์สด 20,000 คน
20,000 อัพ20,000ขึ้น
บัตรราคา 129 บาทพี่น้อง
นั่นแหละ
คูณไปคูณไป
ป๊า
ตัวเลขกลมๆกะ
ดปังอีหลีเออ เจ็ดหลักขึ้น
2.5M
พุ่น
ตัวเลขกลมๆ รายได้ 2.5M
ใช่อันนี้คร่าวๆนะคะโหสุดยอดอีหลี
เนาะ
เฮาเห็นแล้วป๊าด ขนาดว่าเพิ่นเตรียมตัวแค่บ่จักมื้อเองเอาหาสถานที่บ่จักมื้อ
แมน เฮ็ดให้เห็น
คนก็ ให้ความสนใจแรง
อย่างหนึ่งว่าคนฮักเพิ่นหลายอีห่ลี
แม นแม่นค่ะ
คนฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย แล้วก็คนฮัก่
แม น
แสงทองเออบ่แม่นคนฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย
แล่หลาย
แล้วก็คนฮักศิลปินในโตเกียวมิวสิกนั่นหลาย
ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง และอีกโมเมนต์หนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักน่ารักก็คือ
อืม
ล่าสุดนะครับ แม่แพรวพราวแสงทอง
แม่แพรวเพิ่นโพสต์
อดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ถึงสามีอดีตสามีอ่ะ
ใช่แล้วสามีก็ได้แชร์ออกมาแล้วก็ใส่รูปหัวใจด้วยนะบ่าวโจ้นี่แหละเขาสะดุดมองนี่แหละเอา
ให้เดี๋ยวเจเจ้าอ่านโพสต์นี่ก่อนแล้วข่อยสิมาเว้าอีกโมเมนต์หนึ่งว่า
เออ เออเออเออ
ไปได้ยินแพรวพราวแม่แพรวเนี่ย
อืม
ได้หยอดคำหวานคำหนึ่ง
แมน
ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะ ผมยังไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งไปเห็นคลิป
แมน
แล้วเหมือน มีลุ้น
มีลุ้นไง
มีลุ้นอ่ะอ่านโพสต์นี่ก่อนอ่านโพสต์นี่ก่อนสาวกุ๊ก
แม่แพรวพราวแสงทองก็ได้โพสต์เมื่อวานเนาะโตเกียวไลฟ์
อืม
EP 1ขายบัตรได้ 20,000 บวก
อืม
ยินดีและดีใจด้วยความจริงใจ เพราะเขาก็คือพ่อของลูกดีใจกับความสำเร็จในทุกเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนถึงบัดนี้
อืม
แต่สำหรับใครจะคิดกับเรายังไงมานั่นมันก็เรื่องของเขา
อืม
เพราะเราก็ดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตของเราแบบนี้มานานแล้ว เราก็สู้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวแล้วก็องค์กรของเราเช่นกันเพื่อองค์กรของเราเช่นกันไม่ได้สู้เพื่อแข่งกับใคร แล้วก็ชีวิตของคนเราน่ะมันสั้นทำทุกวันให้ดีและมีความสุขไม่เบียดเบียนใครก็พอส่วนใครจะเกลียดเราขอให้มันเป็นปัญหาของคุณ
อืม
แล้วก็ได้โพสต์ กอดลูกลูกสาวกับลูกชายเนี่ยค่ะแล้วทีนี้
ครับ
เพื่อฟินแลนด์ก็มาแชร์
อืม อืม
ก็มาแชร์นี่พี่น้อง เนี่ยใส่หัวใจให้ด้วยนะ เนี่ย
อืม
แล้วก็แชร์บอกว่าขอบคุณนะครับสู้ๆทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง
อืม
นั่นแหละ
ครับผมเป็นการให้กำลังใจกันนะครับแม่แพรวพราวแสงทองให้กันได้
แมน
ยินดีกับความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่
ยินดี ใช่
ประมาณว่าแยกตัวออกไปแล้วก็ไปเฮ็ดไลฟ์สด
อยาก
EP แรกก็ปังแสนปัง
ใช่ ปังแมน
คนเข้ามาให้กำลังใจหลายเนาะแฟนคลับแฟน่เพลงเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหลาย
ใช ใช่แล้วแม่ก็ได้แชร์ก่อนหน้านั้นอยู่นะว่าให้ไปซื้อบัตรแล้วก็ไปดูก็คือสนับสนุนกันอยู่อ่ะเออก็ยังแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดเออก็ยังแชร์ว่าผู้ใหญ่บ้านทำอะไรก็แชร์ก็ไม่ได้ออกจากเพื่อนแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม
รูปก็ยังเหลือเหมือนเดิมอีกจังสิแม่
อื ม
คลิปเก่าๆมีความวงความหวานก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
แล้วแฟนคลับรอลุ้นมากก็คืออยากเห็นภาพนี้
อืม
เออว่าเวลาขึ้นเวทีด้วยกันทำไมแบบว่าอยากให้มาร้องเพลงคู่กันแล้วก็กุ๊กกิ๊กอะไรเหมือนเดิมสิแม่
แม่นบ่ อืม อืม
เออ นี่แหละ
แต่ว่ามีคนจับผิดเพิ่นมื้อนั้นเนาะที่เพิ่นไปขึ้นเวทีนำกันครั้งแรกแม่นบ่มื้อนั้นแม่นบ่ว่าเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือบ่มองหน้าคือยืนห่างกันแท้ไม่มองหน้าแพรวพราวเลยนู่นนี่นั่น
เออไม่คนจำผิด แมนมือยูดอนแมน คือห่างแท้ แมน เออเออ
เออก็ไปได้ยินเพิ่นให้สัมภาษณ์อยู่ว่า เพิ่นก็เฮ็ดตามความรู้สึก
ตามความรู้สึก
ตอนนั้นก็อาจจะยังรู้สึก
ยากๆอยู่ต้องใช้เวลาสักหน่อยเพิ่นว่า
แม่นต้องใช้เวลาจักหน่อย ให้เวลาเป็นเขาเอิ้นว่าเยียวยาละกัน
เยียวยา แต่แฟนคลับก็ลุ้นเนาะเออ
แม่นแต่เฮาก็รู้นะครับสถานะตอนนี้ของเพิ่นก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ฐานะ เป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่
แล้วก็เป็นพ่อและแม่ของลูก
ใช่ค่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกันแต่
อืม
บ่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วเด้
อื ม
อืม
แต่ว่าคอมเมนต์นี่แฟนคลับนี่2,000บวกบวก
อืม
คอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ครับ
อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเร็วๆนะคะกำลังใจทั้งสองขอให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะรอยินดีด้วยวสันกลับมาเป็นครอบครัวอีกนะสู้ๆนะทั้งสองขอให้กลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม ครับ อืม
คำว่าให้อภัยกันและกันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลกคือคำว่าอภัยกันและกัน
ครับ อืม
แม่ขอเป็นกำลังใจให้ลูกทั้งสองกลับมารักเป็นครอบครัวดูแลกันและกันนะจ๊ะเห็นบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยแบบว่า
อืม
เออแต่งเลยบัดนี้มั่งวันนี้จีบเลยแต่งเลยวาสัน
อืม อืมอืม
เว้นระยะห่างสักพักเพราะโชคชะตาหาก มีอะไรนี่สายหนิงสายแนนต่อกันสักวันต้องกลับมาจ้ะเมื่อห่างกันจะรู้ว่าคิดถึงกันไหม
อืม นี่แหละแฟนคลับส่วนใหญ่นะครับกับรุ่นเชียร์อยากจะให้กลับมาเหมือนเดิม
เออ เชีย รุ่น
อยากจะให้กลับมาเป็น่สามีภรรยา
ใช
เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่
แล้วที่นี่พี่น้องครับพ่อกระแสนี่กลับมาแห้งกระแสว่ารุ่นให้ return
อยากให้รุ่น แมนแมน
กลับมานี่เข้าไปแอบเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ลงหลายวันแล้วแหละ
อืม
แต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูไปถึงตรงนี้เพราะว่าคลิปนั้นนะมันยาวมาก
ใช่ ยาว
เข้าไปนั่งฟังจนจบแล้วเข้ามาเห็น moment หนึ่งที่ หูวันนั้นทำไมเราไม่ได้ยิน moment นี้
อืม
อ่ะสิเปิดให้ฟังนะพี่น้องนะเป็น moment ที่ทุกคนฟังแล้วต้องยิ้มตามแน่นอนครับ
อ่ะเปิดดู เปิดดูบาวโจว่าจังได
นี่
ช่วงที่แม่แพรวไลฟ์สด
อ่า
ที่ไปเที่ยวลาว
คุณพ่อก็โสดคุณแม่ก็โสด
เออ
ใครจะจีบใครนะ
อืม
อืม
เกียวเกียวให้แม่จีบพ่อไหมครับ เกียวให้แม่จีบพ่อไหมครับ แม่ไม่จีบนะเป็นผู้หญิงแม่ไม่จีบผู้ชายนะ งั้นเกียวบอกพ่อมาจีบแม่ได้ไหมครับ
อืม
เกียวเกียวไปบอกพ่อมาจีบแม่ได้ไหมครับผม
อ้าวนี่จังไหนสาวกุ๊ก
จังใด
เพิ่นบอกว่า
ไม่จีบนะเพิ่นว่า
แม่ก็โสดพ่อก็โสดใครจะจีบใครนะ
อืม นั่นแหละ
แต่ว่าแม่บอกว่าแต่แม่ไม่จีบนะแม่เป็นผู้หญิงแม่ไม่จีบพ่อนะแต่ต้องให้พ่อต้องมาจีบบัดนี้
อืม อืม อันนี้ว่าหอยพ่อได้ยินนี่นี่แม่นบ่
เอ อบอกให้พ่อได้ยินบอกกับน้องโตเกียว
เออ
บอกว่าให้น้องโตเกียวเนี่ยไปบอกพ่อให้มาจีบแม่
เออ
มาจีบกันใหม่
นั่นแหละ
อะไรใหม่เริ่มต้นใหม่ไป
แล้วเราสงสัย
อืม
วันที่รับลูก น้องนาริตะวันนั้นน่ะจะไปเที่ยวมันดิฟใช่ไหม
อืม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  อืมอืมอืมที่ไปรับทั้งรถบ่
พ่อใช่ไปรับบนรถ
อืม
แล้วทำไมไม่ถ่ายตอนที่ขึ้นรถเขาบอกแฟนคลับมาเอ๊ะหรือว่าตอนนั้น
อืม ทายจะตอนลงมาแล้วเนาะ
ใช่ถ่ายแต่ตอนลงมาเราก็ยังเห็นอยู่แฟนคลับบอกว่าเออแฟนคลับจับตาแห้งว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายทึ่งๆแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าแบบว่าอยากมี
อืม
feel ไปแบบครอบครัวแบบไม่มีคลิปมีอะไรเพิ่นเว้าอยู่เด
อ
ฉันไปืเห็นอยู่เออ
ม อืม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 
แล้วก็ซื้อกับตีข่าวออกมาเอ๊ะอะไรยังไงสองคนนี้เออ
อืม
รับหลังแฟนคลับจะยังไงหรือว่าตอนนี้เขากำลังจีบกันใหม่อะไรหรือเปล่าแต่แค่ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานอยู่ไง
อืม แม่นโฟกัสเรื่องงาน
เรื่องนั้นยังไม่ออกมาพูดไงแต่เรา เขาเจาะแหมพี่น้องเออเขาเจาะปูนเจาะเลิกแหมเขาก็เลยแบบไปเห็นแบบ
อืม
อยากให้เพิ่นกลับมาแหม
เอาเป็นจังไดพี่น้องว่าสิเป็นไปได้บ่
อืม
ถ้าแม่นเพิ่นจีบกันใหม่พี่น้องสิว่าจังใดเฮาก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ สนับสนุนเต็มที่แล้วเนาะ
จะได้กับครอบครัวแหม่เฮาก็อยากเห็นครอบครัวของเพิ่นกลับมาอบอุ่นกลับมาเป็นคร่อบครัวที่น่ารักเหมือนเดิมเป็นครอบครัวตัวอย่างละกันเนาะ
แมน ใช ใช่
การทำผิดพลาดอะไรยังไงเขาให้อภัยกันได้นะครับเป็นความผิดที่ให้อภัยกันได้อยู่เนาะให้เป็นเรื่องของครอบครัวเพิ่นตัดสินใจกันเราในฐานะแฟนคลับ
แมน
FC กับ
ก็คอยสนับสนุนแมนค่ะพี่น้อง
พร้อมสนับสนุนเต็มที่ทุกเรื่องเล่าทุกผลงานที่เป็นเรื่องแบบดีๆนั่นแหละเตากุ๊ก
ถูก ใช่
ถ้าจะกลับมาคืนดีจริงเราก็สนับสนุนเต็มที่เหมือนเดิม
ใช่
เชื่อว่าแม่แพรวก็ คงรู้แล้วแหละว่าเฮ็ดผิดพลาดตรงใดมากก็พร้อมจะแก้ไขปรับปรุงอนาคตก็คงไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ถูก อืม เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเติมเต็มกับให้กับพี่แพรวกับครอบครัวได้ทุกอย่างเลยนะทั้งเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นสามีภรรยาเป็นคือเป็นทุกอย่างให้กันละแหมก็คือปรึกษาอะไรได้หมดเอออันนี้มันคือเหมือนเรื่องเล็กๆมากเลยนะที่แบบเจอดราม่าน่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
สำหรับคนสองคนเนาะเอออันนี้ก็เชื่อว่าเพิ่นน่ะต้องมีโอกาส ยูเทิร์นกลับมาหากันอยู่แล้ว
อืม
เฮาก็รอลุ้นต่อไปแหละแต่ว่าตอนนี้เฮาก็เพิ่นก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นโฟกัสในหน้าที่การงานก่อนเนาะทั้งสองคนก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอ
อืม ครับ อืม
อืม
นี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะโอเคเนาะ
ค่ะ
อ่ะพอได้เห็น moment นี้เราก็รู้สึกว่า ก็มีลุ้นละกัน
มีลุ้น
มีลุ้นนะครับมารอเบิ่งสถานะของเพิ่นต่อไปว่าสิเป็นจังใดนะครับพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกับสีขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ